สวัสดีครับ วันนี้ผมชวนมาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี หกสาม ครับ อาการตอนนี้ก็แบตเตอรี่หมดครับ มันก็เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนลูกใหม่ ตำแหน่งของแบตเตอรี่ของ Yamaha Fino รุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ใต้เบาะรถครับ ก็อยู่บริเวณตรงฝาตรงนี้ครับ จะมีน็อตอยู่สองตัว จะเป็นฝาครอบที่ดูเนียนไปกับห้องเก็บสัมภาระใต้เบาะ จะเป็นน็อตหัวแฉกสองตัวนะครับ ก็จะใช้ไขควงแฉกครับขันออกมาครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาค่ำๆนะครับ ก็แสงสว่างอาจจะน้อยครับ ก็ใช้ไฟจากหัวกล้องส่องดู อาจจะมีแสงสะท้อนจากแสงไฟรำคาญตานิดนึงนะครับเราคลายน็อตเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดฝาออกมาเลยครับ ก็จะเห็นแบตเตอรี่ลูกเล็กๆครับ วางในช่องเก็บแบตเตอรี่ตรงนี้ครับ ก็เราสามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ แต่ก่อนถอดนะครับ เราก็ต้องขันขั้วแบตก่อนนะครับ ก็จะมีแบตขั้วบวกขั้วลบครับ อย่างที่เห็น สีแดงก็เป็นขั้วบวกครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นขั้วลบ เราสามารถใช้ไขควงแฉกหรือว่าใช้ประแจเบอร์แปดขันขั้วแบตเตอรี่ครับก็จะใช้ไขควงแฉกครับ ค่อยๆขันขั้วของแบตเตอรี่ การถอดขั้วแบตเตอรี่ครับ ก็ให้ถอดที่ขั้วลบก่อนนะครับ ขั้วลบมันก็เป็นกราวนะครับ ต่อลงกับตัวถัง ก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยนะครับ ในการที่เราถอดขั้วลบออกก่อนเนาะนะครับ แล้วถึงจะไปถอดที่ขั้วบวก เพราะอะไรเราถึงถอดขั้วลบก่อนนะครับ ก็เพื่อเวลาเราถอดขั้วบวกก่อน ขั้วบวกนั้นนะครับ อาจจะไปสัมผัสโดนกับตัวถัง หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆที่เป็นขั้วลบซึ่งก็อาจทำให้เกิดการสปาร์กนะครับ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ มันคือเหตุผลของหลักของความปลอดภัยครับ ต่อไปเราก็ถอดขั้วบวกครับ สำหรับขั้วบวกนี้นะครับ ก็จะเป็นสายไฟสีแดงครับ แล้วก็จะมีฝาสีแดงครอบอยู่นะครับ ก็ใช้ไขควงแฉกครับ ค่อยๆขันออกมา ถอดน็อตขั้วแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับ ก็ระวังน็อตหายนะครับ ก็ต้องเก็บไว้ให้ดีๆนะครับต่อไปเราก็ทำการดึงนะครับ หรือว่าถอดแบตเตอรี่ออกมาได้เลยนะครับ ดึงขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ตัวเดิมที่ถอดออกมานี่นะครับ ก็จะเป็นของยี่ห้อ YUASA สามจุดห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์ครับสำหรับแบตเตอรี่ลูกใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะเป็นของ YUASA เหมือนกันนะครับ ก็ สามจุดห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์ครับทำการแกะกล่องออกมาดูเลยนะครับ เราเปรียบเทียบแบตเตอรี่ระหว่างลูกเก่ากับลูกใหม่นะครับ ก็เหมือนกันเดี้ยครับ สำหรับแบตลูกใหม่นะครับ เขาก็จะมีแถมพวกน็อตอะไรมาให้ เราก็แกะน็อตชุดใหม่ออกมาใช้เลยครับ นี่เขาก็จะมีน็อตตัวผู้กับตัวเมียครับ มาให้สองคู่แบบนี้เนาะ เราก็เอาน็อตตัวเมียนะครับ ใส่เข้าไปที่ขั้วแบตแบบนี้ครับ ทั้งขั้วบวกและขั้วลบ นะเราใส่ไปในช่องครับ ถ้าเกิดเราใส่ถูกครับ ก็จะตรงช่องตรงล็อกพอดีเลยครับ จากนั้นเราก็เอาแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ ใส่เข้าไปในช่องเก็บแบตเตอรี่เหมือนเดิม เราจะหันด้านที่มีขั้วแบตเตอรี่ครับ ออกด้านนอกตัวถัง ขั้วบวกจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ขั้วลบจะอยู่ด้านขวานะครับ อีกอย่างหนึ่งสังเกตดูขั้วบวกนะครับ จะเป็นสายไฟสีแดง แล้วก็ที่ขั้วแบตเตอรี่ครับ เขาจะมีสัญลักษณ์ขั้วบวกขั้วลบอยู่นะครับ สังเกตได้ง่ายๆ ก็พยายามจัดสายไฟจัดอะไรครับ ให้สามารถที่จะใส่แบตเตอรี่ลงไปในช่องได้ เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ ที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าก็ทำได้ทุกคนครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าเกิดว่าเราดูคลิปนี้จบก็ทำได้เลยครับ ตำแหน่งของแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นครับ มันก็จะต่างกันเนาะนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ดูไว้ครับ ว่ามันอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ อยู่ใต้เบาะ การใส่ขั้วของแบตเตอรี่ครับ ให้เราใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ แล้วถึงจะไปใส่ขั้วลบ ทีนี้ก็เพื่อความปลอดภัยเช่นกันนะครับ เราจะใช้ไขควงแฉกหรือว่าประแจในการขันน็อตที่ขั้วแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ก็ให้ขันพอตึงมือครับ ใส่ขั้วบวกเสร็จแล้วก็มาใส่ที่ขั้วลบครับ ขันพอให้ตึงมือเหมือนกันนะครับ ใส่ขั้วแบตเรียบร้อยเราลองมาสตาร์ทรถกันก่อนดีกว่านะครับอย่าเพิ่งใส่ฝาครอบแบตนะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้นะครับก่อนที่จะสตาร์ทรถนะครับเราต้องเอาขาตั้งเดี่ยวขึ้นก่อนนะครับ มีหลายคนนะครับเผลอเอาขาตั้งเดี่ยวลงนะครับไม่ได้เอาขึ้นก็สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับตอนนี้เปิดสวิตช์กุญแจครับไฟออกแล้วครับทำการสตาร์ทนะครับก็ติดเรียบร้อยครับ แบตเตอรี่สมัยนี้นะครับซื้อมาก็ประกอบเสร็จนะครับเราก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับไม่ต้องนำไปชาร์จก่อน ก็สตาร์ทรถทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการชาร์จแบตเข้าไปในตัว ต่อไปเราก็ใส่ฝาครอบแบตให้เรียบร้อยนะครับขันน็อตสองตัวเข้าที่เดิม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับเป็นมือใหม่เนาะนะครับไม่เคยเป็นแบตเตอรี่มาก่อนนะครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับคิดว่าคงจะนำไปเปลี่ยนเองได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องยากครับการที่เราจะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง ยิ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับก็อยากจะดูแล ทำอะไรได้เปลี่ยนอะไรได้เองก็ทำไปเถอะครับ มันก็ถือเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ